จัดไปนะฮะอยู่ในช่วงโวกเวกอารีนานะจัดไปนะโอ้โหออร่า ผมดูจากออร่าแล้วผมไม่น่าจะสู้ได้นะตอนนี้มาดิมาดิมาดิมึงเจอ มันคือกำล่มลมล่มลมไม่ใช่ล่มมืดอ่ะ ลุยมาดิ ปึ๊บฉีดปั๊บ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 สาดสาดโอ้โหไม่เข้าเลยตีใครไม่เข้าเลยเอาใครก่อนดีเพื่อนๆผมว่าตัวที่น่าจะเป็นปัญหาน่าจะเป็นตัวนี้ ลบปั๊บลบปั๊บหน่อยเออนั่นแหละเรียบร้อยนะครับดอมโทเรโต้ไป ดาวทองดาวดาวทองตีแม่งเลยดาวทองเหรอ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  เรียบร้อยนะฮะผมเราน่าจะตายนะฮะ <laughs> โอ้ย โอ้ยเด้งเด้ง อุ้ยอุ้ยโอ้ยเด้งเด้งโอ้โหเด้งเรียบร้อยนะหนึ่งศพนะฮะโอ้โหโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยผมน่าจะเอาม้าก่อน ผมน่าจะเอาม้าก่อนนะเพื่อนๆผมไม่น่าเลยมา ผมไม่น่าเลยผมไม่น่า ตีมากก่อนเลยอืม นี่นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่มหากรรมมหากรรมมาครับแสงมืดแสงมืดดาวทองมึงดาวทองอือนี่ ลมกูฟื้นมันบับขึ้นมาก่อน เอ้าโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยนะฮะโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนี่แน่นี่แน่อีออร่าดาวทองเหรอเฮ้ย เก่งมันมึงว่าเลยนะ โอ้โห bye bye นะครับผมก็ไปด้วยนะ bye bye